สาม <laughs> สวัสดียัง
สวัสดีครับ
อ่ะ present สิ
วันนี้ไอเดียมี ของเล่นให้รีวิว
มีอะไรบ้างครับ
นี่ มีรถ แล้วก็เครื่องบิน แล้วก็รถเข็น
เหรอ
แล้วก็รถแล้วก็ กระบะ แล้วก็สถานีดับเพลิง
เออ เหรอทำเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
มันรกไปหรือเปล่าเนี่ยเหรอ
แต่อันนี้เดี๋ยวไอเดียไปทิ้งก่อนเพราะว่ามันหลุด
เอา ไม่ต้องแล้วมา
เดี๋ยวเอามาตั้ง
อ่ะมาว่ามาแต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะ
และรถและเครื่องบิน
เครื่องบินทำจากอะไรครับ
คุณน้ำ
เอา ลุกขึ้นมาแล้ว อ่ะไหนอธิบายทีละอย่างสิลูก
เครื่องบิน บินแล้วก็ และมันก็
ทำจากอะไรอ่ะเครื่องบิน
ทำจากขวดน้ำ
แล้วก็มีอะไรบ้าง
แล้วก็มีรถ แล้วก็มีรถนะป๊าป๊าครับ
เหรอ
มีรถและก็เครื่องบินแค่นี้ก็เป็นจรวด หัวออกมา ทำก็ตืด ท่านผู้ชมมาดูด้านหลังบ้าง
อ่ะถ่ายอยู่ดูอยู่
ด้านหลังจะเป็นแบบนี้และด้านใต้มันจะเป็นแบบนี้
นะ ทำยากไหมเนี่ย
ทำไม่ยากแค่เอาขวดน้ำมาแล้วก็ติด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 
ติดด้วยอะไรครับลูก
ติดด้วยกระดาษและก็กระดาษแข็งนะ
เหรอ
แล้วก็เป็นหลอดและก็หลอด
ไหนลองบินขึ้นบินให้ดูซิ
โอเคเดี๋ยวไอเด็กไปตรงนี้ แล้วก็ยิงตูม
แล้วลำแล้วอันต่อไปมีอะไร present ไหม
แล้วก็มันก็แตกแล้วมันก็หลุด
แล้วอันต่อไปเป็นรีวิวอะไรต่อ
และอันนี้รถบรรทุก แล้วก็ชี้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 เทแล้วมันก็เทไปเทมา แล้วก็เร็วที่สุดในโลกแล้วมันก็มาชนแล้วรถมันก็ ล้มและสองคันก็ล้มเลย
แล้วมีอะไรอีก
ล้ม และอันนี้ก็ มา แล้วมันก็มา และรถใหญ่คนมา แล้วก็มาขน
รถทำจากอะไรอ่ะ
รถอะไร
ที่ถือเนี่ยรถมีปืนด้วยป่ะ
รถทำจากกล่องและก็ ตัดกระดาษเป็นล้อ
เหรอ
และจริงๆต้องระบายสีดำและก็ หลอดก็เอามา
อืมแล้วเนี่ยน่ะ
แล้วก็ไม้ไอติม
เหรอ
แล้วก็หลอดใหญ่
โอ้ทำยากไหม
ทำ
แนะนำเพื่อนๆซิถ้าทำจะต้องเตรียมอะไรบ้างอ่ะ
ก็ยาก ต้องเตรียมไม้ไอติมและก็เตรียมกระดาษแข็งแล้วก็เตรียมสีดำด้วยแล้วก็
โอ้
เตรียมกระดาษไว้วาดรูปตรงนี้
เอาหมุนให้ดูรอบๆหน่อยสิ
แล้วก็ เอาอันนี้มาแล้วก็มาตัดแล้วก็เอามา เรียงตรงนี้
ไหนหมุนให้ดูที่หันมาให้กล้องดูหน่อยซิด้านที่ต้อง โอ้เนี่ยว่า
แล้วก็เอาช้อนมาด้วย
เหรอ
แต่จริงๆมีช้อนสองอันแต่อันนี้หลุดไปข้างหนึ่ง
อ๋ออืมได้ข่าวว่าทำปั๊มน้ำสถานีดับเพลิงด้วยเหรอ
ใช่
ไหนเอามาให้ดูหน่อยสิ
พูด
อ๋ออ๋อไหนดูสิ ไหนมันทำจากอะไรอ่ะมานั่งดูสิ
มาทำจากกองน้ำ
ไหนวางให้ดูสิ ว่ามันตั้งยังไงมันทำยังไงนะ
แบบนี้
ปึ๊บโอ้นี่มันมีรูปอะไรติดอยู่ข้างสถานีอ่ะ รูปรถเหรอ
ไหน
สถานีดับเพลิงอ่ะมีรูปอะไรติดอยู่ข้างสถานีดับเพลิงอ่ะ
อันนี้เป็นบันไดแต่มันอยู่ด้านหน้านี่
เหรอไหนไหนค่อยๆหมุนดูข้างๆซิมีอะไรบ้าง
ด้านข้างมันก็ไม่มีอะไรนี่
เหรอ
ด้านข้างไม่มีอะไรด้านหลังก็ไม่มีอะไรมีแต่ด้านหน้าด้านหน้าอันนี้มันฉีดน้ำออกมา
เหรอโอ้ทำยากไหมเนี่ย
ตรงนี้น่าจะทำยากนะ
เหรออืมแล้วบอกเพื่อนๆซิว่าต้องเตรียมอะไรบ้างถ้าจะทำสถานีดับเพลิงอ่ะ
ต้องเตรียมกล่องนมแล้วก็กระดาษแล้วก็สี
เหรอ
สดใสแบบนี้
สีสดใสแบบนั้นเลยว้าว
แล้วก็ ต้องเตรียมกระดาษมาด้วยแล้วก็กระดาษสองอัน
โอ
กระดาษ
้
สองอัน
และที่ไอเดียผลิตมีอะไรบ้างมาวางเรียงกันสิ ที่ทำเองอ่ะ
มีหลอดแล้วก็มีเส้นแล้วก็
เออ
นี่เส้นนี้
เรามีเส้นหมี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเจ๊ ตลก
อ่าอันไหนมาวางเรียงซิของที่ประดิษฐ์เองมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว
เครื่องบิน รถแล้วก็สถานีใช่ไหมเครื่องบินอยู่ไหนนะมองไม่เห็นนะหลุดกล้องเนี่ย สถานีเครื่องบิน โอเคของครบ3อย่างแล้วจบการรีวิวยัง
ใกล้จะจบแล้ว
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวมารีวิวเลย
มาเร็วไม่ต้องหยิบมาเพิ่มแล้ว มาปิดการรีวิวเร็ว
เดี๋ยว
ฝากอะไร
ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ
ชื่อช่อง
ชื่อช่อง ในช่องของเราด้วยนะ
ชื่อช่อง
ชื่อช่องของ
ชื่อช่องของเรา <laughs> ช่องไอเดีย
ไอเดีย
นักประดิษฐ์
นักประดิษฐ์
เออ ฝากอะไรนะ สับอะไรนะ
ฝากติดตาม
แล้ว
ช่องของและ ติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมสับอะไรนะ
และ กด subscribe และกดกระดิ่ง
เออ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่างๆ ใช่ไหม
ใช่
ก็ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ขอดูหน่อย